มีกี่เนื้อหรอครับ มีใบลาน เนื้อผงเกสร เนื้อว่านชันหมาก แล้วก็เนื้อปูนเสก แล้วก็เนื้อดินเผา ทุกองค์จะบรรจุผงพุทธคุณ บรรจุผงอัฐิคุณย่าบุญเรือนทั้งหมดเลยนะครับ ราคาเท่ากันหมดเท่ากันหมดเลยจำนวนการจัดสร้างรวมกันทั้งหมดนะครับ คือตามพระธรรมขันธ์เลยตามพระสูตรเลยก็คือ 84,000 พระธรรมขันธ์รวมทุกเนื้อทุกพิมพ์ในการสร้างครั้งนี้ ต้องบอกว่ามี 5 พิมพ์มีจัมโบ้จัมโบ้เนี่ยจะสร้างจำนวนน้อยสุด มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กและพิมพ์จันลอยนะครับ มีทั้งหมด 5 พิมพ์นะครับ เป็นเบญจพระพุทโธรุ่น ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ใครที่ดู YouTube นะครับ และอยากได้วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เป็นพระพุทโธบรรจุอัฐิรุ่นยกฐานะ สามารถสั่งจองได้หลายช่องทางนะครับ ไปดูที่ Facebook โทนบางแคขึ้นให้ที่นี่ครับ ต้องมีเครื่องหมายสีฟ้าเพจจริง ไปที่ TikTok นะครับ ไป TikTok ไปกดในตะกร้าได้ ผมบอกให้เลยรุ่นนี้น่าใช้มาก และเป็นวัตถุมงคลแห่งปีนะ เป็นของมงคลต้องมีครับ คนที่มีความศรัทธาต่อคุณย่าบุญเรือน ผมบอกเลยว่าคุณต้องมีพระรุ่นนี้ติดตัวครับ